ตอนบทหนังเพื่อการรุกราน
อ้าวคัด
โอ้โหแจ๋วเลยแจ๋วเลยแจ๋วเลย
จ้าครับครับโอเคครับคัด
โอ้
โอ้
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ดาวโลกเกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น
นี่มันอะไรกันเนี่ยฮะ ใช้ได้ที่ไหนกันเรา
ทำไมล่ะครับ
เวลายังมีน้อยระวังเรื่องงบซะบ้างเซ่แล้วยังมีอีกนะนี่มิกามิ
เข้าใจครับ
นายน่ะเป็นนักเขียนบทมืออาชีพนะนายควรที่จะทุ่มเทมันมากกว่านี้หน่อยลองคิดดูสิสัตว์ประหลาดออกมาเยอะแยะขนาดนี้นะ
โอ้ยปวดหัว
แล้วเรา จะมาเครียดอะไรกันนักหนาล่ะฮะ
ก็นั่นสิ
ฉันว่า ต้องทำให้คนดูขำด้วย
ให้ขำเหรอครับ งั้นก็ทำหนังตลกซิ
อ้าว อะไรดูทำหน้าทำตาเข้าสินายมีปัญหาอะไรเหรอ
เปล่าผมไม่ได้ทำหน้าทำตาเลยเอาไงก็เอางั้นนะฮะผมไปเขียนมาใหม่ก็แล้วกันนะครับได้ครับ
มิกามิมิกามินี่สู้ตายนะจ๊ะสู้ตายนะจ๊ะ
มาแบบนี้ได้ไง
ใครทำแกทำก่อนไม่ใช่เหรอแล้วใครทำล่ะมองอะไรเราไปโถเอ้ย
รู้เหรอ ไปรอที่อื่นโอ้โห แตงโมหนึ่ง
ไม่เคยเห็นคนหรือไง
มาทะเลาะที่อื่นไปโลกซ้าย
โอ้ย ให้ตายสิ ยังไงยังไงก็ต้องแก้ไหม ยุ กุย ทำอะไรของมันนักหนาวะเนี่ยเอะอะประจำเลย หมดเลยของฉัน ยังไงวันนี้เป็นไงเป็นกันละวะเฮ้ยทนไม่ไหวแล้ว โลโหจริงคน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 คุณไหน
เออ คุณห้องข้างๆนี้เองอะหนวกหูเหรอจ๊ะฮะขอโทษนะฮะเออ
นี่มันก็แหง่ละยายตุ๊ดเอ้ยทำอะไรเอะอะปึงปังทุกวันเลยขอดูหน่อยเปิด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 
โอ้ยเออก็จะทำอะไรล่ะ นี่ ก็นี่มันห้องของฉันนะยะ
หยุดก่อน ชายคนนี้เคยเห็นที่ไหน อ๋อมนุษย์ต่างดาวคนนั้นที่ตั้งใจจะทำลายโลกวันนี้มันกลับมาอีก
ใช่
โอ้ย จัดกันไม่ได้โอ้ยเจ็บโอ้ย
โอ้ย ได้เวลาเปิดร้านแล้วนะฮะ
เฮ้ยหนักต้น
ขอตัวฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย อ๋อยุ่งไม่เข้าเรื่องเลยยะ
ฮะ อยู่นี่เองอยู่นี่เอง
เดี๋ยวก่อน ผู้ชายคนนี้ก็เหมือนกันเจ้าวายร้ายเมื่อครั้งนั้นนั่นเอง และพวกมันกลับมาอีกทำไม
โธ่นี่บอกแล้วควรย้ายไปอยู่บ้านเดียวมันจะได้หมดเรื่อง
ใช่นั่นน่ะสิ
ไอ้พวกบ้าใครมีปัญญาไปเช่าบ้านเดียวได้ลงคอเรา
วาย
ผู้ชายคนนี้เจ้าคนนี้นี่แหละคือหัวหน้าของมนุษย์ต่างดาวที่สุดแสนน่ากลัว มันมาที่นี่ทำไม
ให้ตายสิ เลวมากงี่เง่าทุกคนเลย
ใช่แล้วมันอาศัยที่นี่เป็นศูนย์บัญชาการนั่นเอง ต้องมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นแน่
ทั้งหมดนี้คือ
ทั้งหมดนี้ก็คือการเดินทางเพื่อทำลายล้างโลก
ใช่แล้ว
ใช่แล้วผู้ใดต้องทำลายอุลตร้าแมนไดน่าให้ได้ ถ้าหากว่าเราทำสำเร็จเราจะได้ครองโลก เราต้องกำจัดเจ้าไดน่านะให้ได้ ไม่อย่างนั้นมันจะกำจัดเรา
นี่ทำมาเป็นพูดดีจะกลับดาวมิจิก็ยังกลับไม่ได้ไม่มีปัญญาพาพวกเรากลับก็บอกเถอะ
ไหนๆก็กลับไม่ได้ก็ยึดครองดาวดวงนี้ซะเลยเป็นยังไง
อ๋อจริงสิดูนี่นะ
อะไร
ต้มหูนี่ไง
ฮะ
ลูกค้าฉันซื้อมาให้เลิศมากอะเลิศมาก
อ๋อ สวย ดี
เฮ้ยลืมจุดมุ่งหมายของเราแล้วเหรอพวกงี่เง่า ฟังนะ ถ้าเครื่องเทคนิครุ่น Mechanic Monster โกลาไลออนนี้สำเร็จเมื่อไหร่ได้หน้าก็ได้หน้าเธอหน้ารับรอง <laughs> เสร็จเราแน่ๆ ว้าว นี่ ว้าวโอ้โห ว้าวว้าวเฮ้ย เอาได้การทดลอง
โอ้ ยช็อตหมดเลย
โอ้ยโอ้ย โกลาไลออนโอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
ไปก่อนนะจ๊ะ อ๋ออรุณสวัสดิ์
โอ้ morning
อ๋อ นี่ฮาว
How
อ๋อ ไปทำงานไปทำงานไปทำงานโอ้ thank
Hi โอ้ คุณสวยมาก
นี่ไป
you
เลยอุ้ย
เดี๋ยวนี้นะ
อ๋อหึงเหรอ
อ๋อ ว้าวโอ้ อ๋อ ว้าว ปั๊มปั๊มปั๊มปั
ปั๊มปะละลำปั๊มปั๊ม
ม
อะไรกันเนาะมาทำไม
คนที่เขียนบทเรื่องการยึดครองโลกก็คือคุณใช่หรือไม่บทนี้
เอ้ย ให้บทฉันนี่แกแอบไปคุยขยะบ้านฉันเหรอ
นี่คือจุดมุ่งหมายของพวกเราที่กำลังทำอยู่
อ่ะฮะ
ทุกอย่างในบทสมบูรณ์ perfect ที่สุดเลยและก็สามารถทำเป็นจริงขึ้นมาได้ด้วยเก่งมากจริงๆ
อ๋อ ตาถึง แต่ทว่างานนี้มันล้มไม่เป็นท่าไปแล้ว
แต่ทุกอย่างไม่มีที่ติ ยกเว้นแต่ว่าตอนนี้พวกเราไม่มีเงินพอจะจ่ายค่าบทให้เท่านั้นเอง
โอ้โหพูดเรื่องเงินอีกแล้วเหรอเบื่อจริงๆเลยนะ
แต่ว่าคุณมิคามิโปรดฟังสักนิดเถอะ
ว่ามา
ผมอยากจะรบกวนให้คุณช่วยหน่อย
หา
เราอยากให้คุณช่วยคิดแผนนี้แบบไม่ต้องใช้เงินเยอะๆจะได้หรือไม่ ถ้าหากว่าแผนนี้สำเร็จแล้วล่ะก็
ใช่
ผมจะแต่งตั้งให้คุณเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการสูงสุด
ผู้บัญชาการสูงสุด
ไปเลย เอาคุกมาให้ดิเลิกเพ้อเจ้อได้เลยไม่มีอะไรทำกันหรือไง
เดี๋ยวก่อนสิฟังให้จบก่อนสิครับคุณฟังก่อน
<laughs>
ว้ายคุณมิคามิ
เจ้านี่
ถ้าวันนี้ไม่ยอมจ่ายแล้วก็ย้ายของออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ขอโทษนะครับ คือผมกำลังรวบรวมเงินให้อยู่นะครับ
ไม่ต้องมาแก้ตัว ถ้าไม่จ่ายที่ค้าง6 เดือนออกไปเลย
น่าคุณครับ ข้าวชาวบ้านคุณมิคามิเนี่ยพวกเราจะออกให้เอง
จริงเหรอ
ฮะ
เฮ้ย
แหม ท่าทางน่าหนุกเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ก็คือกำลังรบในปัจจุบันของเรา ตามแคตตาล็อกเนี่ย
ออกเงินให้เขาไปก่อน แล้วเดือนนี้พวกเราจะกินอะไรล่ะเนี่ยฮะ
โอ้นั่นน่ะสิแค่คิดขึ้นมาก็หิวอ่ะว้ายพูด
เอ๊ะ หุ่นยนต์ตัวนี้คุ้นๆเหมือนเคยเห็นที่ไหนนะ
การาไลออน เราซ่อนไว้ในป่าลึกกลางหุบเขาโน่น ตอนนี้เรากำลังรอพลังงานให้มันอยู่ เมื่อพลังงานเต็มเปี่ยมเมื่อไหร่ มันก็จะสามารถใช้การได้ทันที
แต่ปัญหาก็คือว่าเราจะเอาไฟที่ไหนมาชาร์จให้พลังมันนี่สิ
ถูกต้องแล้ว
เอาชื่อเรื่อง ชื่อนี้ก็แล้วกันนะ
โอ้วิเศษมากนายนี่อัจฉริยะจริง
ๆแล้วซุปเปอร์ฮีโร่ล่ะ
ซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ
ก็นี่ไง มันเป็นฮีโร่ตัวใหม่
ฮีโร่คือการาไลออนไง
ไอตัวเนี้ยดูยังไงก็เป็นตัวร้ายอยู่ดีนะไม่เป็นฮีโร่หรอก
ปากนะ
คือจะยังไงก็ช่างเหอะขอให้มีฮีโร่2ตัวได้ไหมฮะ
ใช่เอาซุปเปอร์กักจากอุลตร้าแมนไดน่าให้ยังอยู่เหมือนเดิมก็พอแล้ว
จริงสินะ งั้นก็ใช้การรุกรานแบบเดิม
ดี
ยังไงก็ตามก่อนอื่น ถ้าเกิดไม่มีพลังงาน และจะเริ่มงานกันได้ยังไง เอ้ยเอาละเอาละอึ๊บ ได้การละได้การแล้ว ก่อนอื่น ต้องตั้งโปรแกรมให้กับการาไลออน แล้วต่อจากนั้นเครื่องบิน3ลำเข้าประจำการพร้อมยิง และแล้ว การาไลออน ก็หัวเราะอย่างโหดเหี้ยมไร้ความปราณี <laughs> แล้วโคดะก็โมโหมาก
ทำหน้ากวนโทสะนักใช่ไหม เอาละเตรียมยิง
รับทราบ เตรียมยิง
แล้วโคดะก็ตะโกน
อาสึกาเรียว เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ผมยิงนะเนี่ย
แย่แล้ว เครื่องดับสนิทหมดเลยอ่ะ
TPC เจ้าจะต้องจ่ายพลังงานให้กับการาไลออนเดี๋ยวนี้ มิฉะนั้น อย่าหาว่าเราไม่เตือนนะจะบอกให้
ว่าไงนะ
<laughs> มันก็ดีอยู่นะแต่ว่า
แต่อะไร
แสงพิฆาตเลเซอร์เนี่ยมันคืออะไร
เอ๊ะ อะไรเหรอ
พูดง่ายๆก็คือว่าโครงของมันเป็นยังไงยะ
แล้วมันใช้วิธียิงแบบไหนล่ะ
โอ้โห จะต้องบอกรายละเอียด detail ขนาดนั้นเชียวเหรอเนี่ย
ใช่
ใช่สิ
อย่าขู่ดิ
และคืนนั้น ที่ฐานทัพของพวกต่างดาวพวกมันนอนฝันดีกันทุกตัว และฝันว่ากำลังจะได้ครองโลกนี้
นึกออกแล้ว
ไอ้บ้าเอ้ยเจ้าสัตว์ประหลาดมันทำร้ายเพื่อนเราลุยเลยรับทราบ <laughs> มาแล้วสินะยิงเลย
รับทราบนี่แน่
อะไรนั่นน่ะอะไร กำลังโดนแก๊สหัวเราะแล้วเนี่ย
จับมันเลยสิ
และทีนี้ต่อไปก็ไดน่าไง
ออกมาแล้วหรือนี่ไดน่าอุลตร้าแมนนะยิงมันเลย
รับทราบนี่แน่นี่แน่
หน่อยแน่ไดน่าหน้างอ แน่จริงก็ลองเล่นงานเราดูสิ เราจะจัดการไอ้เครื่องบ้านี่ให้เป็นจุนเลย อะไรบ้าอะไรของมันเนี่ยฮะ ยิงเลยยิงเลยยิงเลย โอ้โหเขียนบทดีโอ้โห โอ้โหโอ้ สมบูรณ์ที่สุด สมบูรณ์จริงๆในที่สุดเราก็สามารถกำจัดไดน่าได้โอ้โห โอ้โห งามเลิศบรรเจิดแจ่ม
ใช่
ดาวดวงนี้จะเป็นของเราแล้ว
ใช่
แล้วหลังจากนั้นล่ะว่าไง
โอ้ยนี่นะครับมันแค่ภาคแรกเองอ่ะโอ้ยถ้าจะเขียนภาค2แล้วก็ขอค่าบทเพิ่มด้วยนะเอามา
โอ้ยหัวหน้าพอแล้วล่ะนะไม่ต้องเสียเงินเพิ่มหรอก
แต่ว่าตอนต่อไปเนี่ยพวก TPC จะยิงตอบโต้และไดนาก็จะฟื้นขึ้นมาต่อสู้ด้วยสนุก
เดี๋ยวกันพอแล้วล่ะเอาแค่นี้ก็พอนะ วันนี้ใจยังเลยนะ
ใช่
ตอนนี้ถึงเวลาของพวกเราแล้วเตรียมประจันบานได้เลยบ่ายโมงตรงเตรียมประจันบาน
อะไร หนังสือพิมพ์โอ้โหนี่หนังสือพิมพ์บอกตอนบ่ายจะมีฝนตกครับ
ถ้างั้นเปลี่ยนเป็น11 โมงเช้า แล้ว
นี่
ห้ามนายไปที่ศูนย์ของเราอย่างเด็ดขาดนะรู้ไหมห้ามไปนะ
ไม่ไปแล้วนะฉันขอนอนก่อนดีกว่า
ใช่
ยาย
โอ้ยเป็นอะไรไหมครับไม่มีอะไร
ไม่มีอะไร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 ครับ
ใส่ง่วงว่าตาลายว่ะ หรือว่า
โอ้โห
ทำไงดีล่ะเนี่ยฮะ
ก็จะให้ทำไงดีเล่า
นี่มาถามฉันแล้วฉันจะถามใครยะฮะงั้นเอางี้นะ
ได้
<laughs>
พร้อมนะ
เอาได้เลย
อ๋อ
ไอ้สามตัวนั้นมันเป็นสัตว์ประหลาดนะ
ค่ะกาด TPC ค่ะเอ๊ะ พูดเสียงดังกว่านี้หน่อยได้ไหมคะ สายหลุดอะ
มีอะไร
จับใจความได้ว่าวันนี้ 11 โมงจะมีการรุกรานอะไรสักอย่างนะคะฟังไม่ชัดเลย
พวกโรคจิตหรือเปล่า
หมู่นี้ก็ยิ่งเงียบๆอยู่ด้วย โลกนี้ช่างสงบดีจังเลยเนอะ
ไม่ได้หรอก ถ้าพูดความจริงออกไปแล้วก็ เราต้องถูกพวกมันฆ่าตายแน่ เอ้ย เฮ้ย 11 โมง
เกิดอะไรขึ้น
ที่จังหวัดไซตามะพบสัตว์ประหลาดลอยอยู่บนฟ้าค่ะ
ว้าว
อะไรนะนี่มันคาราไลออน
มันกลับมาอีกแล้วเหรอเนี่ย
ดีละซุปเปอร์คัต ออกปฏิบัติการ
รับทราบ
ค่ะ
รายงานด่วนนะคะมีผู้พบสัตว์ประหลาดกำลังออกอาละวาดกลางเมือง เราจะตัดภาพไปเพื่อให้ดูสัตว์ประหลาดตัวนั้นด้วยนะคะ ในขณะนี้มีสัตว์ประหลาดมานะคะ
<laughs> แผนการครั้งนี้แกสองคนจัดการกันได้เต็มที่เลยนะ
รับทรา
โอ้โหรู้ไหมโอ้มันทำหน้าน้ำมันไส้ชะมัดเลยนะ
บ
เอาละเตรียมยิง
รับทราบค่ะ
เอาละลูกพ่อเตรียมสู้กับมันนะจัดการให้หมดเลยลูกเอ๋ย
เอาละจะยิงแล้วนะ
ได้เลย
ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่าให้มันยิงเลยนะได้โปรดเถอะอย่าให้มันยิงเลยอย่าให้มันยิงเลยนะสาธุอย่าให้มันยิงเลย อย่าให้มันยิงเลย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิงเลย คุณโคดะครับคุณโคดะ สัตว์ประหลาดนี้เป็นตัวปลอมครับมันใช้โฟโตแกรมสร้างขึ้น
ว่าแล้วทำไมมันนิ่งจังเลย
ไอ้พวกนั้นมันร้ายจริง
เรารู้ที่อยู่มาแล้วครับทางป่าด้านโน้นนะครับ
ความลับแตกแล้ว
โอ้โห แบบนี้บ้าชะมัดเลย
ๆเลยอ่ะโอ๊ยตายแล้ว
โอ้ยไอ้บ้าเอ้ยมันต้องเป็นแบบนี้อ่ะ
ชีวิตนี้มันแสนสั้นนัก
เราอย่าเพิ่งหมดหวังเรายังมีวิธีอีกจำไว้
อะไรล่ะฮะ
ก็ มาสวดมนต์กันเถอะ
บ้าบอที่สุด โอ้โห ฟ้าผ่า
ว้าวว้าวว้าว
ว้าว ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยนะแต่พลังฟิตเต็มร้อย
การสวดมนต์เป็นผลต่างหากแล้ว เตรียมพร้อม
มันจะมากเกินไปแล้ว แปลงร่าง อุลตร้าแมนไดน่า
แกทำผิดแผนแล้วอุลตร้าแมนไดน่าจัดการเลย โดนแล้วนี่ฮะ
โอ้ครับโดนแล้วใช่เลยใช่เลย
โดนแล้ว งั้นพวกเราก็ เอ้ย ไปลุยเลย โอ้โห
โอ้
โอ้เยี่ยม
นี่นะ โอ้โหหมุนดีระวังยึดให้แน่น
โอ้โหเห็นชัดเลย
เยี่ยมเยี่ยมมาก
พลังงานใกล้หมดแล้ว
โอ้โห ใกล้หมดฤทธิ์แล้วอ่ะชโยชโย สำเร็จทำสำเร็จแล้ว เยี่ยมจัดการมันเลย
ไหน
ร้อน
เฮ้ย อ้าว แบตหมดแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
โอ้ยตายละกะแล้วเชียวพลังงานหมดฮะ
อ้าวเฮ้ยเป็นไปได้ยังไง เฮ้ยดูสิ
เดี๋ยวเติมพลังงานให้
เฮ้ย
โอ้ยหมดกัน
เหินฟ้า
แล้วหน่อยแสงเริ่มหมดแล้ว
แสงจะหมดแล้ว
ใช่แล้ว
สัตว์ประหลาดใช้บทหนังในแผนยึดครองโลกงั้นเหรอ แต่ว่าไอเดียของนายเนี่ยมันสุดยอดจริงๆเลยนะมิกามินะมันดีมาก
ครับไอเดียกระฉูดเลยก็มันเรื่องจริงนี่นะ
แล้วอีกอย่างนะดูนั่นสิเห็นไหมตัวประกอบ3คนที่เราเลือกมาเนี่ยทำงานได้เยี่ยมมากจริงๆเยี่ยมมากเลยล่ะ โอ้แสงอาทิตย์จะสวยงามอะไรเช่นนี้
จริงด้วยฮะสวยมากฮะ
อยากได้จังเลยไม่ว่ายังไงฉันก็อยากจะได้ดาวดวงนี้มากๆเลยครับ เป็นไงครับผู้กำกับครับผมแสดงได้ดีใช้ได้ไหมครับ
แสดงได้ดีมากเลย
โอ้
ทีนี้ไม่มีใครรุกรานโลกได้อีกแล้ว อย่างนี้ก็ดีละ
แสดงได้ดีมากนะทำหน้าโง่นี่เหมือนมนุษย์ต่างดาวจริงๆ
มนุษย์ต่างดาว หน้าโง่เหรอ
เฮ้ย
โอ้ตายละ
ไม่ควรจามประนามตัวเอง
ไดน่าสู้เขา ไดน่าจัดการมันเลย ถ้าไดน่าที่เห็นเป็นตัวปลอม คุณจะทำยังไง ติดตามชมอุลตร้าแมนไดน่าตอนต่อไป ไดน่ากับไดน่า